มือถือชาร์จแล้วดับนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ พอเราเสียบสายชาร์จนะครับ พอเราเสียบสายชาร์จที่มือถือของเรานะครับ เสียบปุ๊บแล้วมันดับไปอย่างนี้นะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แล้วมีวิธีแก้ไขได้ยังไงนะครับ หรือเราควรทำแบบไหนนะครับ ก็ดูคลิปนี้ของช่อง Easy Mobile ได้เลยนะครับก็กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับช่อง Easy Mobile ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับช่อง Easy Mobile ของเราก็มาในหัวข้อนะครับ มือถือนะครับชาร์จแล้วดับนะครับ ชาร์จแล้วดับนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนายช่างนะครับ เวลาชาร์จอยู่ดีๆนะครับ เวลาเราเสียบชาร์จนะครับ มือถือของเราดับไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ มือถือชาร์จแล้วดับนะครับอ่ะอันนี้อ่าอันนี้เป็นตูดชาร์จของมือถือนะครับประมาณนี้นะครับ ตูดชาร์จนะครับ บางรุ่นก็จะมีหลายแบบหลายลักษณะนะครับ บางรุ่นมีหลายแบบหลายลักษณะนะครับประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้คือตูดชาร์จนะครับเดี๋ยวจะแกะตูดชาร์จออกมานะครับอ่าอ่าอันนี้คือตูดชาร์จของมือถือนะครับ อาการแรกนะครับ อาการแรกประมาณว่าชาร์จแล้วดับนะครับ จะเกิดจากตูดชาร์จนะครับ เสียบปุ๊บอย่างนี้นะครับ เสียบปุ๊บนะครับ ถ้านะครับ ตูดชาร์จตรงนี้นะครับ มันช็อตนะครับ เพื่อนๆก็ลองสังเกตส่องเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ตูดชาร์จมันจะยุ่งยุ่งเยิงเยิงนะครับดำดำไม่ไหม้ช็อตช็อตนะครับ หรือบางคนอาจจะดมนะครับ บางคนนี้ชาร์จช็อตปุ๊บเอามาดมดูนะครับ มีกลิ่นไหม้นะครับ ก็แสดงว่าตูดชาร์จช็อตได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ลองไปที่ร้านนะครับ ลองเปลี่ยนตูดชาร์จดูก่อนนะครับ ลองเปลี่ยนตูดชาร์จดูก่อนนะครับ ถ้าหายก็โอเคนะครับ แต่ถ้าไม่หายนะครับ อันดับต่อไปนะครับ อ่า ก็ลองดูที่ ไอ ซี ประมาณนี้นะครับ ไอ ซี นะครับ จะมีรอยไม่ไหม้อยู่นะครับ อ่า ให้เรายกออกหรือเราเปลี่ยนนะครับ เวลาตูดชาร์จนะครับ ชาร์จไปแล้วช็อตนะครับ ก็จะหายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องอีกประเภทหนึ่งก็คือน้ำเข้านะครับน้ำเข้านี่ก็จะแก้ลำบากนะครับ ก็จะแก้ลำบาก ก็จะแก้ยากหน่อยนะครับ กว่าจะไล่ไล่สัญญาณไฟให้นะครับ ให้ครบทุกเส้นนะครับ กว่าจะเจอปัญหาก็จะยากหน่อยนะครับ อาการตกน้ำก็จะซ่อมที่แพงหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปที่ร้านนะครับ ไปซ่อมที่ร้านนะครับ อันดับแรกก็ลองให้เขาเปลี่ยนตูดชาร์จดูก่อนนะครับ ถ้าเปลี่ยนตูดชาร์จหายก็โอเคนะครับ ถ้าเปลี่ยนไม่หายก็ ลองให้นะครับลอง ลองแนะนำดูนะครับว่าเรา เจอคลิปนี้แหละของช่อง Easy Mobile เขาบอกให้ นะครับเปลี่ยนตูดชาร์จดูก่อนนะครับเปลี่ยนตูดชาร์จดูก่อนเสร็จปุ๊บถ้าไม่หายนะครับก็ ลองดู ไอ ซี ที่ไหม้นะครับแถวแถวตูดชาร์จนะครับ ไอ ซี ไหม้ ไอ ซี รั่ว ไอ ซี ช็อตนะครับถ้าเป็นช่างจริงๆนะครับเขาก็จะสามารถเช็คได้นะครับว่าปัญหาเกิดจาก ไอ ซี ตรงไหนนะครับอ่ะ แต่ถ้านะครับบางคนอยากจะซ่อมเองนะครับ บางคนอยากจะซ่อมเองนะครับมันจะมีมือถืออยู่ประเภทหนึ่งนะครับ ที่สามารถนะครับเปลี่ยนได้ทั้งชุดแบบนี้นะครับสามารถซื้อมาเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือมีทั้งตูดชาร์จมีทั้งแจ็คหูฟังแล้วก็มีทั้งไมโครโฟนนะครับมาในที่เดียวกันเลยนะครับอ่า มือถือรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ไมค์เสียนะครับตูดชาร์จเสีย หรือแจ็คต่อหูฟังนะครับเสียนะครับตรงนี้นะครับก็จะสามารถ ซื้อ นะครับแผ่นนี้มาเปลี่ยนได้เลยนะครับอ่า ถ้าซื้ออยากไหนก็ก็ลองดูตามเน็ตนะครับตามเว็บนะครับที่เขาขายกันก็มีนะครับซื้อมาไม่กี่ร้อยแล้วก็ถ้าเรามี นะครับถ้าเรามีประสบการณ์หรือเราเคย ซ่อมนะครับเราเคยแกะเครื่องของเราก็ลองดูนะครับปัญหาตูดชาร์จนะครับชาร์จเข้าไปแล้วเครื่องดับนะครับก็ลองดูคลิปนี้นะครับลองดูคลิปนี้นะครับลองพิจารณา ดูตามคลิปนี้เลยนะครับว่ามันช็อตยังไง นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับลืมบอกไปนะครับอันดับแรกนะครับถ้ามันชาร์จแล้วช็อตแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนสายชาร์จดูก่อนนะครับเปลี่ยนที่ชาร์จดูก่อนนะครับถ้ามันยัง เป็น เป็นแบบที่ชาร์จแล้วดับอีกก็ควรควรมาดูที่ตรงนี้หรือไปที่ร้านซ่อมนะครับถ้าเราทำไม่เป็นนะครับอย่าพยายามทำเองนะครับอย่าพยายามทำเองนะครับคลิปที่ช่อง Easy Mobile ทำลงมานี้ก็ เผื่อเพื่อนๆนะครับบางคนที่พอจะมีความรู้นะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถืออ่ะก็อาจจะลองทำเองได้นะครับถ้าใครที่ไม่มีความรู้จริงๆก็ไปให้ร้านซ่อมได้นะครับก็ลองไปปรึกษาร้านดูนะครับ คลิปนี้ก็ทำเพื่อๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อเป็นความรู้ให้ใครหลายๆคนนะครับที่อาจจะมีความรู้เรื่องมือถืออยู่ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ช่อง Easy Mobile นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรแบบไหนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการชาร์จแล้วดับนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไล่ตอบปัญหาให้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ